วันนี้วันที่8นะครับวันอาทิตย์นะ28 ธันวาคม 2568 จะสิ้นปีกันแล้วนะ เราก็อยู่กันมาครบปีกันแล้ว ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปีกันแล้ว
ก็ไปสองคน ไปพักกับ ไม่ใช่นานไปนั่งรอเขาผัดอยู่พักเมื่อกี้รออยู่3 2จาน ไม่กินเลยอิ่มเลย
ข้าว ตอนเดียวเม็ดกูนี่ผมไปกินข้าวถ้วยถึงปีดง
ได้
ถ้าผมมาไม่ทันเลย
เดี๋ยวถ่ายครับ นี่วันนี้ถ่ายให้ดูด้วย
มันมีบัตรกินข้าวแล้วตรงนู้น
ไม่ใช่จ่ายตรงนู้นนั้น
อ๋อร้านไหนล่ะ
มันตามสั่งข้างหน้าไง
อ๋อไอ้นี่ก็กินไหน
อันนี้ก็กินดีแต่ว่าผมว่ากินตอนช่วงบ่ายไง
พวกมันกินที่นี่ส่วนมาก
มาเลยบางผับไม่มาเผื่อ บางผับ เห็นแล้วมาเดี๋ยวเขาอุ่นนกวีนั่น
ฮะ
บางผับ
คุณลงวิทย์เหรอ
ไม่ได้ที่ลาวไม่ได้ที่ลาว
ไม่รู้ เอาสมาชิก หัวทั้งสองตัวพร้อม เบอร์ดำ เบอร์ดำ
เอาเลยเลยครับเวลาพยายามยำกันได้ดีเลยกับคนให้ราคาได้ยำสักนิดถือว่าผิดขาด
ไม่กู
เอาเลยเลยครับเลยเลยนะครับ
เบอร์ดำเบอร์แดง เบอร์ดำเบอร์แดง
ดำต่อ
ยำกันได้ดีและราคาให้กับคนให้ครับ
น้ำมันต่อนะน้ำมันต่อ น้ำมันต่อเจ็ด น้ำมันต่อเจ็ดนะน้ำมันต่อเจ็ด107 107น้ำมันต่อนะน้ำมันต่อ เจ็ดรองเขาเจ็ดรองเขา เจ็ดรอง เจ็ดรองเจ็ดรองไอ้น้ำจ้อยอ่ะ ไอ้น้ำจ้อยอ่ะ ยังไม่ต่อว่าต่อเขา เอาต่อว่าต่อเขา ไอ้แดงเกี้ยไป ไอ้ดำเต็มเอ้ยแดง เจ็ดต่อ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  ไอ้แดงก็ติ้มจังไอ้ดำก็ติ้มจัง ไอ้แดงติ้มมาไอ้ดำก็ติ้มมาไอ้แดงเกี้ยมาไอ้ดำสันตานจังเลย เจ็ดรองเจ็ดรองไอ้ดำแหล่ไม่ดีเลยนี่ต้องปีเดชผมเมื่อแดงเมื่อแดง ไม่เอาแล้วตอนนั้นไม่เอาแล้ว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  ไม่สู้ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ววิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย แต่แล้วต้องปีเดช ไอ้ยะ แดงได้มาเดียว เพื่อน ใช่เลย ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วตัวดำไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
ว่าเอาเจ็บน้องเราอะต้องมันมาที่ก็ดังรอเจ็บเจ็บน้องเจ็บก็เอามือแดงเลย
แดงได้มาเดียวแดงได้มาเดียว แดงชนะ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 2 นาทีนำนะ2 นาที ลันดานายกไอเสื้อเพลิงของนายสุธีกายโก้ทรัพย์สกุลควรน้องก๊อกมุมแดงเป็นฝ่ายชนะนะครับนะใช้เวลา2 นาที เราว่ากูต่อไปเลยกูต่อไปเป็นกูที่2โนดนรสิงห์วันจริงใจไอซิ่งของนายชาไกโก้น้องสุตองช่วยคำนวณงามหนักหลาคนต่างหอในหัวแดงก็พอเดชกระบี่100,000กับ200,000 300,000 บาทนะครับนะรอวัวครับบอลเลย
โนนรสิงห์วันชิงชัย